ครับผมสวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบปะพูดคุยแล้วก็สัมภาษณ์กับน้องนิสิตคนหนึ่งนะครับที่ได้รับโอกาสพิเศษพิเศษนั่นก็คือน้องศิลธิการเตียหรือว่าน้องการนิสิตคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์สาขาจุลชีววิทยาชั้นปีที่ 4 น้องก็ได้รับโอกาสจากทางคณะแล้วก็มหาวิทยาลัยในการไปเข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระยะสั้นนะครับที่ Multimedia University ประเทศมาเลเซียครับ
So hi, my name's Silatikan Tia. I'm studying at the Medical Sciences faculty with the minor of microbiology, and I am now a fourth year already.
จุดเริ่มต้นของความสนใจ
เห็นจากใน Facebook ค่ะพอเห็นประกาศนี้มาก็ต้องไปแล้ว
อืม
ถือว่าเป็นการพักเบรกด้วย2 week แล้วก็เป็นโอกาสในการฝึกภาษาค่ะ
อะไรคือจุดโน้มน้าวหรือว่าประเด็นหลักที่ทำให้หนูเนี่ยรู้สึกว่าเราต้องไปเข้าร่วมโครงการนี้ให้ได้
หนูเห็นว่าเป็นประเทศมาเลเซียปุ๊บมันเป็นต่างประเทศใช่ไหมคะอาจารย์ก็ชัวร์แล้วว่าถ้าเราไปเนี่ยมันต้องเป็นภาษาอังกฤษแน่นอน
อืม
ยังรู้บอกกับตัวเองเลยค่ะว่ายังไงก็ต้องไปให้ได้
แล้วการเข้าไปร่วมกิจกรรมตรงเนี้ยครับก่อนไปนะเราคาดหวังว่าจะได้อะไรอะ
คิดเลยว่าหนูได้พูดทั้งวันทั้งคืนแบบไม่ต้องใช้ภาษาไทยในหัวเลย อันนี้คือจุดมุ่งหมายที่หนึ่งพอไปครั้งนี้ค่ะ
อืม
มันก็ฝึกมันเหมือนเป็นภาคบังคับว่าเราต้องไปรู้จักคนใหม่ๆต้องไปรู้จักสังคมใหม่ๆ
อา เรามีโอกาสได้ไปเห็นไปเจออะไรบ้างอะ
ค่ะอาจารย์คือว่าคณะที่ไปอะค่ะเป็นคณะengineering คือเป็นเด็กที่อยู่ใน robotic club เป็นคนมาดูแลเราใช่เพราะงั้นเด็กที่หนูไปเจออะค่ะเขาจะค่อนข้างมี mindset ที่ต่างกับเรานิดนึงคือของเราพอเรียนสายวิทย์อย่างเงี้ยค่ะก็เรียนไปเป็นนักวิจัยเรียนไปเป็น
อืม
ตั้งใจจะเรียนต่อไปเป็น
นักวิชาการ
ใช่กลุ่มที่มาดูแลหนูนะคะ
อาๆ
คือเขาเรียน robotics เพื่อที่จะไปเป็นคนที่โค้ดอะไรเกี่ยวกับพวกเนี้ยค่ะเพราะในอนาคตต่อไปเขาพูดกับหนูเองว่าแบบ
อืม
I มาเรียนตรงนี้เพื่อ serve market
แล้วมันมีอะไรที่แตะๆเข้ามาในด้านองค์ความรู้ของเราเปล่า
ค่ะ คือหนูสนใจเรื่อง bioinformatics อยู่แล้วอีมัน big data อะไรเงี้ย
อา
หนูก็ถามเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย you สอน I code Python หน่อยได้ไหมเอาไว้แบบเขียนทำโปรแกรม
อา
R ทำกราฟ วิเคราะห์ stat อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาๆๆแล้วทักษะชีวิตที่หนูรู้สึกว่าได้ improve ขึ้นมาล่ะ
เยอะมากเลยค่ะอาจารย์ มันจะฝึกความกล้าแสดงออก public speaking เงี้ยสำคัญมาก
อืม
แล้วให้เราลองไป เอ๊ะนำเสนอนู่นนี่ซิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยเป็น prompt to speech คือไม่มีการเตรียมตัวมาก่อนอันที่สองคือความเป็น leadership
มีทั้งการแสดงภาวะที่เป็นทั้งผู้นำบ้างผู้ตามบ้าง
ใช่ค่ะ ผู้ตามบ้างใช่ค่ะ
อาโอเค
แล้วก็สุดท้ายเลยสำคัญที่สุดคือเรื่องการเข้าสังคมที่อาจารย์บอกไปตอนแรก มันฝึก skill การสื่อสารค่ะอาจารย์ที่ได้มาจากการโต้ตอบฝึกคิดตอนนั้น แล้วก็ตอบกลับออกไป
อืม ถ้าสมมุติน้องก็สนใจอะแต่ว่าน้องเขาแบบยังเป็นคนขี้อายเคอะเขินแล้วก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษด้วยอะ
มันอยู่ที่ว่าเราอะคิดยังไงกับตัวเรา ถ้าเราคิดว่าฉันสามารถพัฒนาได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อา
เราก็จะมีความมั่นใจมากขึ้น บอกตัวเองว่าทำได้ไงก็ทำได้แบบ แน่ได้แน่นอนก็ลองไปก่อนค่ะ
มันอาจจะเป็นช่วงสัปดาห์สั้นๆแค่2 week เนาะมีเหตุการณ์อะไรที่เป็นความทรงจำหรือว่าหนูประทับใจมากๆกับการเดินทางครั้งนี้ไหมครับ
เหมือนเป็นวันสุดท้าย เพราะว่ามันเหมือนมัน overwhelm มากเลย ทุกคนกำลังจะกลับร้องไห้กันหมดเลย 2 week มันไม่พอค่ะอาจารย์
อืม
คือวันสุดท้ายประทับใจมากที่สุดเพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นวันที่หนูตระหนักกับตัวเองมากที่สุดว่า นี่นะคือสังคมที่เราเจอ นี่คือสิ่งที่เราได้กลับมา
อืม
แล้วความรู้สึกของทุกคนที่ express ออกมาค่ะ มันตรงกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมิตรภาพ เรื่องของแบบ critical thinking อันเนี้ยคือย้ำกันเยอะมากเลยว่า
อืมๆ
you กลับไปเนี่ย you แบบได้อะไรกลับไปไหมได้ inspiration ใหม่ๆ กลับไปไหม
โอกาสมันจะมีเรื่อยๆแหละเนาะผมคาดว่าหลังจากกิจกรรมตรงเนี้ยมหาลัยหรือคณะเองก็อาจจะแบบจัดโครงการลักษณะนี้ขึ้นเรื่อยๆหนูมีวิธีการแนะนำน้องยังไงให้พร้อมสำหรับโอกาสแบบนี้ครับ
คือต้องบอกก่อนว่าหนูไม่ได้เตรียมตัวเพื่อที่จะสมัครโครงการนี้โดยเฉพาะค่ะ แต่มันเป็นจากความชอบภาษาอังกฤษ มันเลยฝึกภาษาอังกฤษมาเองเรื่อยๆ ต้องการที่จะพัฒนาตัวเอง
อืม
ให้เราพร้อม ให้เราเป็นคนหนึ่งคนที่เป็น global citizen ให้เราใช้ภาษาอังกฤษได้ในโลกต่อไปในอนาคตอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
อาๆๆ
เพราะหนูอยากเป็น native speaker หนูอยาก
อืม
จับไม่ได้นี่ว่าอยู่เป็นคนไทยหรือเปล่าอะไรเงี้ย อันนี้คือ
<chuckles>
goal ของหนูไงคะอาจารย์
เออๆๆเจ๋งเจ๋ง ครับได้ข่าวว่าก็สนใจเรื่องสหกิจศึกษาต่างประเทศไว้ด้วยแล้วก็เล็งตั้งแต่ปีหนึ่งเลย
ใช่ ความที่หนูอยากเป็น global citizen หนูก็เลยรู้สึกว่าหนูก็ต้องเข้าร่วมโครงการอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นเกี่ยวข้องกับการแลกเปลี่ยน หนูก็เลยพุ่งเป้าตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วด้วยเหมือนกันว่ายังไงก็ตามปีสี่หนูต้องไปสหกิจต่างประเทศให้ได้
อืม ในยุคสมัยหรือว่าโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเนี่ยภาษาหรือว่าการสื่อสารมันสำคัญยังไงครับ
ก็คือส่วนใหญ่อะ จะไม่ค่อยกล้าพูดกันใช่ไหมคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกเสียงบ้างเรียงประโยคไม่ถูกบ้าง
อืม
แต่หนูอยากบอกไว้ตรงนี้เลยค่ะอาจารย์ว่าก็จะมีคนที่ไม่กล้าพูดภาษาอังกฤษเหมือนกันค่ะช่วงวันแรก
อืม
ๆ แต่เนื่องจากสถานการณ์มันบังคับทำให้เขาต้องพูดอะถึงแม้เขาจะพูด broken English อะอาจารย์ วันสุดท้ายอะค่ะ เห็น improve แบบก้าวกระโดดเลย
อ๋อ
อย่างแรกค่ะมันเกิดจาก confidence ที่ต้องกล้าพูดก่อนทำไมเราต้องไปกลัวด้วยในเมื่อมันเป็นสิท
อืม
ธิ์ที่เราพูดไม่มีใครมาว่าอะไรเราค่ะ การกล้าที่จะพูดออกมาก่อนอะมันสำคัญกว่าไปนั่งอ่านหนังสือภาษาอังกฤษนะคะที่เป็น grammar แค่ต้องกล้าพูดออกไป อีกอย่างหนึ่งค่ะอาจารย์ การที่หนูไปที่นู่นแล้วหนูพูดภาษาอังกฤษได้อะมันก็ไม่ได้หมายความว่าหนูใช้ชีวิตทั้งชีวิต อยู่กับคนที่พูดภาษาอังกฤษแต่เพราะหนูสร้างสภาวะแวดล้อมให้ตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษค่ะ
อืม
ฟังอะไรอ่านอะไร
ทุกวันนี้มันก็ง่ายด้วยเนาะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
Netflix เอยหรือว่าซีรีส์ต่างๆก็พร้อมที่จะแบบสื่อสารภาษาอังกฤษกับเราอยู่แล้ว
จากสิ่งที่เราสื่อ ใช่ค่ะ
โอเคครับงั้นก็ขอฝากไปถึงน้องๆทุกคนนะครับให้พี่การที่มาสัมภาษณ์วันนี้นะครับเป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆที่กำลังค้นหาตัวเองหรือว่าหาโอกาสที่จะต่อยอดตัวเองเนี่ยได้ลองมองว่าโครงการลักษณะเนี้ยก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่ถ้าเราเตรียมตัวให้พร้อมเราก็จะพร้อมสำหรับโอกาสที่จะเข้ามาขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณการนะครับ
ขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ครับผมบ๊ายบาย